ไปกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับตอนนี้เนี่ยทางคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ 5 แล้วนะครับเพื่อเป็นการขับเคลื่อนเม็ดเงินนะครับให้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า 12,500 ล้านบาทนะครับโดยนายอนุชาบูรพชัยศรีนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะครับได้มีการอนุมัติวงเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกว่า 3,946 ล้านบาทเพื่อดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยในด้านการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ 5 วงเงินรวม 2,016 ล้านบาทนะครับโดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับวางแนวทางการป้องกันการทุจริตเพิ่มเติมด้วยจัดให้มีระบบแสดงจำนวนห้องพักของแต่ละโรงแรมแล้วก็ที่พักต่างๆหากว่ามีการจองเกินจำนวนห้องที่แจ้งเอาไว้นะครับระบบก็จะทำการจอง จำกัดการจองนะครับระบบจะทำการจำกัดการจองแล้วก็จะมอบให้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสาขาในประเทศนั้นเป็นผู้ดำเนินการต่างๆแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันการขึ้นราคาห้องพักเกินจริงอีกด้วยนะครับหากโรงแรมที่พักมีเจตนาที่ขึ้นราคาห้องพักเกินจริงนี่ก็สามารถเอาผิดเรียกเงินคืนแล้วก็ระงับการจ่ายเงินได้ครับรวมทั้งอาจจะต้องได้รับโทษถึงขั้นตัดสิทธิ์ในการเข้าร่วมทุกโครงการของรัฐบาลด้วยรวมถึงจะมีระบบสแกนใบหน้าของผู้ใช้สิทธิ์ในการเช็คอินเข้าพักแล้วก็การใช้ e-voucher นี่ก็เป็นการป้องกันนะครับการใช้บัตรประชาชนที่อาจจะมีผู้อื่นเนี่ยมาสวมสิทธิ์ได้นั่นเองครับ
นอกจากนี้ค่ะคณะรัฐมนตรียังได้อนุมัติดำเนินโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยวงเงินกว่า 1,930 ล้านบาทนะคะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวค่ะเน้นการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ผ่าน digital market และก็กิจกรรมทางการตลาดนะคะสำหรับพื้นที่ดำเนินการก็จังหวัดทั่วประเทศเลยนะระยะเวลาดำเนินการอยู่ในช่วงกุมภาพันธ์ถึงกันยายนปีนี้เป้าหมายก็คือจะผลักดันนะคะแล้วก็สนับสนุนการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้เป็นไปตามเป้าหมาย
ครับ
2.38 ล้านล้านบาทค่ะ
ครับผมอย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าทั้งสองโครงการนี้ก็จะส่งผลดีต่อผู้ประกอบการทั้งในและนอกอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยนะครับรวมทั้งในภาคแรงงานของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็อุตสาหกรรมที่มีความเกี่ยวเนื่องจำนวนกว่า
ค่ะ
11 ล้านคนเลยนะครับคาดว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นี้จะก่อให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจคิดเป็นประมาณ 12,539 ล้านบาทเลยครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยตอนนี้
มา
สถานการณ์ท่องเที่ยวก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ